เริ่มตอนที่ 18 นะครับ จากตอนที่แล้วพระเอกได้ทำการปาเครื่องมือเกษตรกรครอบจักรวาลในโหมดของหอกไฟ ปรากฏว่ามันโดนปีกของไวเวิร์นอย่างจังครับ ทั้งลูและเทียพากันตกใจกันตามๆกัน หลังจากนั้นนะครับพระเอกได้ทำการปาซ้ำอีกหนึ่งดอกครับ รอบนี้เข้าเต็มลำตัวของมังกรครับทำให้เจ้ามังกรร่วงลงจากท้องฟ้าครับ ในไม่ช้าพระเอกได้ทำการสั่งการให้พวกคุโรนะครับเข้าไปซ้ำเพื่อเก็บกวาด ปรากฏว่าในการโจมตีครั้งนี้นะครับไม่มีความเสียหายที่สำคัญเกี่ยวกับตัวหมู่บ้านของพระเอกนะครับ พระเอกได้ทำการสอบถามลูว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นการโจมตีจากท่านจอมมารเหรอ ลูตอบว่าไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นไวเวิร์นป่ามากกว่า ถึงจะพบเห็นได้ยากก็เถอะแต่ในไม่ช้านะครับพวกคุโรได้ทำการกลับมารายงาน เกี่ยวกับเจ้าตัวไวเวิร์นนะครับ ปรากฏว่าเจ้าตัวไวเวิร์นได้ทำการเสียชีวิตไปแล้วนะครับ จากการตกจากท้องฟ้า ตัดภาพมาที่ปราสาทจอมมารนะครับ ข่าวการโจมตีของไวเวิร์นได้แพร่กระจายออกเป็นวงกว้าง นอกเหนือจากนี้นะครับทางหุบเขามังกรทางตอนใต้นะครับ ได้ทราบถึงการโจมตีของไวเวิร์น ดังนั้นเจ้าของที่ดินนะครับ ต้องการจะผูกมิตรกับคนที่จัดการมันได้ดีกว่าเป็นศัตรู